เพื่อนบ้านออกมาแฉเองฮอตไฮโซเก๊หลอกดาราสาว มีรถนำขบวนตอนออกจากบ้าน ส่วนขากลับนั้นนั่งวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเพื่อนบ้านนะครับได้เคยเตือนแม่แฟนสาวคนปัจจุบันแล้วแต่เขาไม่เชื่อ ซึ่งในวันที่ 8 เมษายน ปี 2568 นะครับผมจากกรณีดาราสาวนะครับคะน้าวิญญารัตน์เปิดหน้าท้าชนเผยพฤติกรรมสุดแสบของไฮโซฮอตไฮโซกำมะลออดีตแฟนหนุ่มที่มาหลอกให้รัก หลอกเงินแอบอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของนายกอิงพ่อเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคเพื่อไทยแถมยังชอบอ้างเบื้องสูงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งต่อมานะครับผมซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังบริเวณบ้านแฟนปัจจุบันของนายฮอตซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นคลินิกรักษาสัตว์นะครับโดยเพื่อนบ้านบอกว่านายฮอตคบกับหมอเอนามสมมตินะครับแฟนคนนี้ได้มาประมาณ 5 ปีแล้ว โดยมาอยู่ที่บ้านแฟนคนนี้เป็นประจำนะครับและก็เคยเห็นนายฮอตออกจากบ้านไปด้วยขบวนรถหรูนะครับแต่ขากลับนั้น ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับมา ซึ่งเพื่อนบ้านอ้างว่าแม่ของหมอเอเคยมาเล่าให้ฟังว่านายฮอตนั้นทำงานในวังรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับ เพื่อนบ้านยังเคยเตือนให้ระวังเนื่องจากเคยสังเกตพฤติกรรมนะครับ คนที่มาส่งของให้นายฮอตที่หน้ากล่องจะระบุหลายชื่อมากๆด้วยกันนะครับผมแต่เขาไม่เชื่อ เขาจะบอกว่านามสกุลใหญ่โตขนาดนี้เขาไม่มาหลอกหรอก แต่เราเชื่อว่าเขามาหลอกแน่นอน ซึ่งต่อมานะครับผมได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน2 สหนะครับผมที่ได้ขับรถนำขบวนไฮโซเก๊ซึ่งได้ยอมรับแล้วนะครับผมว่ารับงานจ้างพร้อมกับดัดแปลงรถนะครับ ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบ2 สหนะครับผมซึ่งนำขบวนไฮโซเกและได้ยอมรับเองนะครับผมว่าถูกจ้างไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในวันที่ 8 เมษายนนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับผมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับผมกล่าวถึงกรณีที่ปรากฏว่ามีข่าวนะครับผมไฮโซเกมีรถนำขบวนว่าได้รับรายงานตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับและมีการตั้งกรรมการสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โดยคนที่ทำผิดนะครับผมก็ได้ยอมรับนะครับผมซึ่งเบื้องต้นทราบว่ารถที่นำไปใช้ไม่ใช่ขบวนรถการนำขบวนของเบื้องสูงนะครับผมซึ่งถ้าเป็นรถหลวงนะครับผมมีโทษถึงให้ออกเลยนะครับผมแต่อันนี้เป็นเพียงรถที่ได้นำไปดัดแปลงนะครับผมต้องดูว่าจะโดนโทษอย่างไรนะครับคงจะมีการสรุปบทลงโทษกันภายในวันนี้นะครับผมซึ่งเบื้องต้นทั้ง2คนนี้นะครับที่ได้ไปนำขบวนพบว่าถูกว่าจ้างไปนะครับผมทางกองทัพไม่ได้ส่งไปนะครับซึ่งเจ้าตัวนะครับผมพี่สหสองคนนี้นะครับเขาได้ยอมรับว่าได้ไปหารายได้พิเศษก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับผมว่าจะโดนโทษแค่ไหนนะครับผมวันนี้น่าจะสรุปได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นนายภูมิธรรมได้กล่าวไว้นะครับผมซึ่งสหสองท่านนี้นะครับผมได้ยอมรับว่าใช้รถสภาพดัดแปลงนะครับผมออกไปรับงานพิเศษเพื่อหารายได้เสริมนะครับส่วนเรื่องบทลงโทษนั้นต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าจะได้รับบทลงโทษหนักหนาสาหัสเพียงแค่ไหนนะครับต่อไปนะครับผมเราจะไปเปิดวีรกรรมไฮโซเกนะครับผมหลอกแต่งงานทิพย์3หนล่มยับทั้งโควิดหมอดูและผีผลักนะครับผมซึ่งเพื่อนสนิทภรรยาของไฮโซเกนะครับผมแฉทั้งโชว์เงิน100 ล้านแต่แท้จริงแล้วคือมิจฉาชีพนะครับผมซึ่งเคยเปลี่ยนชื่อมาถึง5ครั้งด้วยทั้งสิ้นนะครับก่อนจบด้วยงานแต่งงานลวง3รอบนะครับผมล่มยับทั้งโดนโควิดทั้งหมอดูและผีผลักนะครับผมในวันที่ 8 เมษายน 2568 นะครับผมในรายการโหนกระแสซึ่งหลายๆท่านนะครับผมยังคงติดตามประเด็นไฮโซเกที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตลามไปกระทบ ทุกวงการล่าสุดนะครับผมคุณเอนามสมมุติเพื่อนสนิทของภรรยาไฮโซเก๋ได้เล่าว่าเพื่อนของตนนะครับซึ่งเป็นภรรยาของไฮโซเก๋คนปัจจุบันก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับของคุณคะน้านะครับผมซึ่งเริ่มแรกนะฮะเพื่อนของคุณเอเพิ่งเลิกกับแฟนเลยเริ่มเล่นแอปหาคู่นะครับผมและไปเจอโปรไฟล์กับไฮโซเก๋ในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นโพสต์ว่าเขาเป็นคนรักสัตว์นะครับผมทำให้เพื่อนของคุณเอนั้นหลงเข้าไปนะครับเพราะคิดว่าเขาเป็นคนจิตใจดีเลยอยากคุยด้วยจากนั้นก็พามาแนะนำให้กลุ่มเพื่อนรู้จักว่าเป็นแฟนใหม่นะครับผมซึ่งต่อมานะฮะทางคุณเอนามสมมุตินะครับผมและเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มสงสัยนะครับเลยขอชื่อและนามสกุลจริงของเขาและให้คุณลุงของเพื่อนในกลุ่มที่มีความสามารถในการสามารถตรวจสอบข้อมูลช่วยเช็คให้ว่าผู้ชายคนนี้มีคดีหรือไม่นะครับผมถ้าไม่มีก็จะได้สบายใจนะครับแต่พอตรวจสอบไปแล้วค้นหาชื่อในระบบกลับพบว่าเคยถูกดำเนินคดีมาก่อนนะครับและยังพบว่าเคยเปลี่ยนชื่อและนามสกุลมาแล้วถึง5ครั้งนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะฮะทำให้ทุกคนในวงนั้นถึงกับช็อกเลยนะครับผมตอนนั้นกลุ่มเพื่อนปรึกษากันว่าจะบอกเพื่อนคนนี้อย่างไรเพราะเธอรักเขาไปแล้วนะครับผมแต่เนื่องจากเพื่อนสนิททั้งหมดนะครับรู้จักครอบครัวของภรรยาไฮโซเก๋ดีนะครับผมจึงไปปรึกษาคุณพ่อของเพื่อนพอคุณพ่อของเพื่อนทราบเรื่องก็ตกใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเพราะไม่รู้ว่าลูกสาวของตนเองนั้นกำลังคบอยู่กับใครนะครับผมโดยคุณพ่อซึ่งรับราชการก็ไม่ยอมปล่อยผ่านไว้นะครับผมผ่านไปเพียง2วันก็ให้ญาติฝั่งทางกรุงเทพนะครับผมเข้าไปดูว่าไฮโซเก๋ยังอยู่บ้านเดียวกับลูกสาวหรือไม่นะครับโดยพยายามให้ลูกสาวของตนออกจากบ้านและปล่อยให้ไฮโซเก๋อยู่คนเดียวนะครับผมจากนั้นคุณพ่อและญาติและตำรวจก็บุกไปทันทีนะครับพร้อมนำหมายจับไปแสดงว่านี่คือไฮโซเก๋ใช่หรือไม่ซึ่งเจ้าตัวก็เงียบไม่ยอมพูดนะครับเพราะยังอึ้งและตกใจอยู่ก่อนที่คุณพ่อจะยื่นคำขาดว่าออกจากชีวิตของลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้พร้อมให้กับเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านภายในวันนั้นเลยสุดท้ายไฮโซเกก็ถูกจับนะครับและเข้าไปอยู่ในคุก2วันเพราะมีหมายจับในคดีเก่าอยู่นะครับเมื่อติดคุกได้2วันนะครับภรรยาของไฮโซเกก็กลับมาพอทราบเรื่องก็ตกใจมากร้องไห้ร้องห่มเสียใจนะครับผมแต่สุดท้ายคนที่ไปประกันตัวกลับเป็นภรรยาของไฮโซเกเองทำให้เพื่อนและครอบครัวอึ้งกันไปตามๆกันนะครับแม้เพื่อนๆจะพยายามคุยกันแต่ก็ได้รับคำตอบจากภรรยาว่ามันเป็นคดีเก่าและเขาก็ปรับปรุงตัวแล้วจึงยอมให้ไฮโซเก๋กลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมนะครับผมพร้อมคำมั่นว่าจะขอแต่งงานโดยเสนอว่าจะซื้อบ้านให้หลังละ50ล้านบาทและถอยรถใหม่ให้นะครับซึ่งคล้ายกับกรณีของคุณคะน้าเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับที่พีคอีกเรื่องนึงก็คือเวลาที่อยู่บ้านนะครับผมไฮโซเก๋มักจะหายไปหลังบ้านนะครับชอบแอบไปคุยโทรศัพท์อ้างว่าคุยกับนายนะครับผมเพื่อนในกลุ่มก็สงสัยว่าเขามีเงินจริงหรือเปล่าแต่ฝั่งภรรยาก็ยังยืนยันนะครับผมเคยเห็นสมุดบัญชีที่มีเงิน100กว่าล้านและเคยเห็นพินัยกรรมด้วยนะครับซึ่งคุณเอนะครับผมนามสมมุตินะฮะยังคงเล่าต่ออีกว่าคลิปที่เห็นว่ามีรถนำขบวนนั้นแท้จริงแล้วไฮโซเก๋ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมและขออาศัยรถของเพื่อนภรรยาด้วยนอกจากนี้ยังมีเรื่องการงานแต่งงานนะครับผมที่แจกการ์ดทิปถึง3ครั้งนะครับซึ่งคุณเอไม่เคยได้ไปสักครั้งเพราะงานล่มทุกครั้งนะครับพอจะแต่งก็จะบอกว่าจัดงานวันไหน มาธีมในงานสีนี้สีนวลเพื่อนๆก็เตรียมชุดกัน การที่แจกไปก็ปล่อยไปอย่างนั้น ฝั่งญาติผู้ใหญ่ก็เสียหน้าเสียหายกันหมดนะครับผมเจ้าสาวเองก็ถูกหลอกให้ไปลองชุดแต่งงาน ทั้งชุดไทยชุดราตรีแต่สุดท้ายก็โบเบนะครับผมพอใกล้ถึงวันแต่ง 2-3 วันนะครับซึ่งเจ้าสาวก็โทรบอกว่าแกงานนี้คงไม่ได้จัดแล้วแหละเพราะไฮโซเกนั้นติดโควิดนะครับผมพอการแต่งงานครั้งที่2นะครับผมก็ถูกยกเลิกอีกนะครับโดยอ้างว่าหมอดูบอกว่าไม่ดี ถ้าแต่งแล้วจะต้องมีคนตุยนะครับจากนั้นทุกคนก็เริ่มเอะใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมส่วนครั้งที่3นะครับก็ยังคงเลื่อนออกไปอีกโดยไฮโซเกนะครับผมได้ส่งรูปผ้าพันแผลที่บริเวณศีรษะนะครับพร้อมบอกว่าผีผลักตกบันไดนะครับทุกท่านพอแต่งงานกันจริงๆนะครับผมเพื่อนๆก็ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับพอเลิกคบกันไปทั้งกลุ่มแล้ว แต่คุณเอยังยอมรับนะครับว่าในฐานะที่เพื่อนก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นะครับผมรู้เพียงว่ามีการมั่นกันจริง มีภาพโชว์แหวนทองและจับมือกันแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ต่อกันอีกเพราะเจ้าสาวเลือกแฟนมากกว่าเพื่อนก่อนที่กลุ่มจะแยกย้ายกันไปนะครับซึ่งคุณเอนะครับผมยังเล่าวีรกรรมเพิ่มเติมอีกนะครับว่าพ่อของไฮโซเก๊ป่วยหนักนะครับเลยขอให้ช่วยติดต่อโรงพยาบาลเพื่อย้ายมารักษาตัวที่กรุงเทพและบอกว่าจะนำเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับผมโดยจะนำไปจอดที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยดำเนินเรื่องให้ด้วย ซึ่งเพื่อนก็รีบไปติดต่อโรงพยาบาลอย่างดีนะครับผมแจ้งว่ามีเฮลิคอปเตอร์จะมาส่งผู้ป่วย และขอให้ทางโรงพยาบาลเตรียมพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับแต่พอวันจริงนะครับที่จะมารับตัวไฮโซเก๊กลับแจ้งว่าไม่สามารถนำเฮลิคอปเตอร์มาจอดได้นะครับเพราะเฮลิคอปเตอร์นั้นโดนนกบินชนนะครับ